ครับ
โอเค สวัสดีค่ะเป็นไงบ้างคะสองหนุ่มวันนี้มาร่วมงานกับ
สวัสดีครับ
BEAUTRIUM
ก็เรียกว่าสนุกสนานนะเพราะว่าเราก็มีได้พูดแบบเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแบบ
ผมก็อ่ะ
beauty item ด้วยแล้วก็มีเล่นเกมด้วยก็รู้สึกว่าแบบหลากหลายดีครับแล้วก็สนุกสนานมาก
ใช่ ครับผม ครับก็ได้มาร่วมงานอีเวนต์กับ DICE ครับผมก็อย่างที่พี่ฮาร์ดบอกมีเล่นเกมมีพูดคุยอะไรก็สนุกดีครับ
แล้วก็ในฐานะที่เราเป็นตัวแทนแบบเด็กรุ่นใหม่เป็นแบบ beauty trend อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็มีการพูดคุยเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
การดูแลตัวเองอ่ะไหนลองพูดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะว่าเรามีวิธีการดูแลตัวเองเป็นยังไงบ้าง
อืม ก็สำหรับผมก็สิ่งที่ให้ความสำคัญก็คือการพักผ่อน
อือฮึ
ครับผมถึงแม้ว่า
พักผ่อนวันละ8 แก้วหรือเปล่า
อาจจะไม่ได้พักผ่อนวันละ8แก้วขนาดนั้นแต่ว่าก็
พักผ่อนวันละ8 แก้ว กินข้าวให้ครบ8ชั่วโมง
ถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะพักผ่อนให้ได้มากที่สุดครับผมอืม
อ่า
ครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสด้วยนะ
ถ้ามีโอกาส
ถ้ามีโอกาสเล็บเลย
อ่ะแล้วคะล่ะคะ
ของฮาร์ดก็เป็นเรื่องของ การ clean หน้าบ้างละกันครับสมมติว่าเราแบบไปทำงานมี makeup บ่อยๆแต่งหน้าบ่อยอะไรเงี้ยก็แบบ
อืม แต่งหน้าบ่อย
clean หน้าให้สะอาดแล้วก็พักผ่อนเพียงพอกินน้ำให้ครบ8ชั่วโมง
ฮะกินน้ำให้ครบ8 ชั่วโมง
<laughs> ก็แบบเป็นการดูแลตัวเอง
โอเค
แล้วก็จริงๆเหมือนมีที่พี่แจ๊คพูดถึงเรื่องแบบเทรนด์เรื่องของการรักโลกอะไรเงี้ยก็
อืม
รู้สึกว่าเออฮาร์ดชอบแบบชอบแนวคิดนี้มากเพราะว่าแบบในยุคนี้ก็แบบเทรนด์เรื่องสุขภาพเรื่องรักโลกก็กำลังมาแล้วพอเอามาประยุกต์ใช้กับ
beauty
beauty item เนี่ยก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจแล้วก็แบบเจ๋งดีใช่แบบอย่างเช่นแบบการใช้ลิปสติกในแบบตำแหน่งอื่นหรือว่าใช้ได้ทั้งปลายทั้งด้ามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน่าสนใจ
ยับ
อ่ะพูดถึง item ถ้าบอกว่าเรื่องลิปสติกเราแบบมีการแชร์เคล็ดลับไหมว่าเวลาทาอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยให้แฟนคลับเราแบบ
อืม
อ่า
ของเราว่า
เอามองตรงมองตรงเลยครับ
อ่า ของ อ๋อครับผม
<coughs>
ก็เวลาผมใช้เนี่ยก็คือก็จะ cushion อะไรก็ลงไปก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ทาลิปแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเราทาเยอะเกินไปเนี่ยลิปเยอะเกินไปผมก็จะแบบโอเคแต่ออกแล้วก็เอามาแตะตรงจมูกบ้างตรงโหนกแก้มบ้างให้มันแบบมันมีสีหน่อยครับผม
อืม
item รักโลก
ส่วนฮาร์ดก็ใช้ของเพื่อน ใช้ของเพื่อนดีสุด
โอเค
รักโลกที่สุด
แล้วครับ
อืม
รักโลกเลย
กำลังจะถามเลยว่าช้อปปิ้งเครื่องสำอางบ่อยไหม
<laughs>
ปกติเราช้อปปิ้งกันบ่อยไหมเรื่องแบบว่า skincare หรืออะไรพวก
เครื่องสำอาง
อืม
เนี้ย
ก็
ก็อ่ะ
ถ้าหมดก็ซื้อ
ทั้งหมดก็ซื้อ
ของฮาร์ดถ้าเครื่องสำอางก็ไม่บ่อยเท่าไหร่แต่ว่าถ้าพวกแบบ
เออ
มาร์กหน้าหรือว่าแบบ skincare น้ำหอมอะไรเงี้ยของฮาร์ดบ่อยมาก
อ่า
อื
ใช่เพราะว่าชอบเป็นคนชอบน้ำหอม
ม อืม
อ่ะงั้นก็เดี๋ยวให้เราฝากงานวันนี้หน่อยค่ะให้แฟนๆมาช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็งานอีเวนต์นะครับของ BEAUTRIUM ASIAN BEAUTY FEST 2025 นะครับก็ฝากด้วยงานมีถึงวันที่
ครับ
22 มิถุนายนแต่ว่ามีส่วนลดมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มางานแบบในวันนี้ไม่ทันเนี่ย
ครับผม ไม่ทัน item นี้ไม่ทัน
ก็สามารถเข้าได้ที่ BEAUTRIUM ทุกสาขานะครับถึงวันที่
ครับ
22 กรกฎาคมครับ
ใช่ครับ
อ่ะมาพูดถึงผลงานของเราบ้างค่ะ
อืม
ครับ
เป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้ สบายดีครับ
<laughs>
มาพูดถึงอัลบั้มก่อนอัลบั้ม
อัลบั้ม
ที่ผ่านมา
ครับผม ก็เรียกว่าอัลบั้มของเราเหมือนเป็นรวบรวมที่ผ่านมา1ปีเป็นแบบเพลงในอัลบั้มทั้งหมด8เพลงครับเป็นอัลบั้มชื่อว่า
อืม
Because of You I Shine ก็มีคอนเซปต์ แปะเน็ก
มีคอนเซปต์เป็นเรื่องของเราโหนี่พูดหลายรอบแล้วพูดได้นะ
<laughs> ดูว่าช่ำ
ตัว shine นะครับผมในชื่อของเราเราเอามาเล่นกับแบบว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราจะทำอะไรเราจะเป็นใครก็ตามแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามี
อืม
แรง support กำลังใจจากคนแล้วก็ shine ได้มันเลยออกมาเป็น2คอนเซปต์ที่เป็นทั้งday แล้วก็ night พูดง่ายๆนะ day and night ครับผมใช่ก็อัลบั้มนี้เหมือนกับเป็นของขวัญแล้วกันที่แบบ
อืม อืม
wrap up ทุกๆอย่างที่เราอยากจะสื่อสารกับแฟนๆออกมาเนี่ยเป็นอัลบั้มนี้ให้ทุกคนได้ฟังครับ
ใช่ครับก็ในลุคเราก็จะมีแบบเป็นลุคที่เป็นเด็กทั่วไปใช้ชีวิตซนๆหลังเลิกเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับกับลุคที่เราเป็นแบบ
อืม อืม
มันมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
จริงจังขึ้นมาหน่อย
จริงจังขึ้นมามีการแบบ
เป็นศิลปิน
grooming เออมี grooming ขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นสองลุค
ใช่
แล้วก็แบบได้ข่าวว่ามีการเดินสายโปรโมทด้วยเป็นยังไง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
บ้างคะ feedback การตอบรับจากแฟน
อืม
วันนั้น
ผมสนุกมากกับวันนั้นอะ
ใช่ใช่ใช่วันนั้นก็รู้สึกเหมือนกับว่า
สนุกยังไง
อ่า
<laughs> ก็ได้มีแบบมีไปพูดคุยกับสื่อต่างๆแล้วก็แบบ
อืม
มีการเล่นเกมหรือร้องเพลง
อืม
อ่า
อืม
ก็รู้สึกว่าเออสนุกดีครับ
ร้องเพลง
ครับผม ได้เจอแฟนๆแล้วก็เอาจริงไม่ค่อยได้เดินสายโปรโมท12คนกันมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็
ใช่ใช่
รวมกันก็มันดี
ครับคนเยอะดี
อย่างนี้มันมีอัลบั้มแรกแล้วมันก็ต้องมีอัลบั้มต่อไปหรือเปล่า
Of course yeah
เอ้ ย yes
yeah ก็ผลงานในอนาคตของผมก็เป็นศิลปินเนาะก็ต้องทำเพลง
ใช่
ครับผมก็มีออกมาแน่นอนครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามผลงานเพลงของพวกเราในอนาคตต่อไปนะครับ
<laughs> ครับผม อืม
คือมีแผนแล้วใช่ไหมคะ
อุ้ย
ไปไกลเกินกว่าแพลนแล้วครับ
พูดได้แค่ไหน
มีแผนแล้วครับก็มีแผนแล้วอย่างมีแผนผมมีแผนเลยอย่างเช่นแบบสักวันที่6ธันวาผมก็จะจัดคอนเสิร์ตอะไร
ตำรวจยิ้มก่อน อ่ะ
ไกล
อ่า
อย่างงี้
มาก
ไกลมาก
อืม
6ธันวา
แล้วก็บอกไปเลย
เป็นใช้คำว่าอะไรอะ
เป็น
BUS Day เหรอ
Happy Birthday ครับผมเหมือนปีที่แล้วครับปีนี้แล้วก็จัดอีกแต่ว่าจัด2วันเลยครับผม
Happy Birthday ใช่ครับ 2วัน
เป็นยังไงบ้างอ่ะบัสเตไหนลองพูดถึงงานนี้ซิเป็นยังไง
บอย
spoil นิดนึง
งานของ Happy Birthday ครับ
ใช่พี่ให้พูดล่วงหน้าเลยลูก
เอาจริงๆเลยนะพี่ ผมไม่รู้
เอาจริงๆนะ คือมี plan ไว้แล้วแต่ว่า
มีแค่ plan มีแค่ plan เอามี plan มีแค่ plan
อ่าอ่า
ใช่มีแค่ plan แต่ว่าเราแบบเราต้องโฟกัสงานที่กำลังจะเกิดขึ้นก่อน
ใช่ใช่
ครับผม
อ่าใช่อ๋อใช่เพราะว่า งานที่กำลังจะเกิดขึ้นคือเราจะได้ไปญี่ปุ่น
ใช่
ใช่ใช่
ใช
ครับผม
ใช่
่อ่ามี fan meet
ใช่ครับมี
อืมครับผม
รายละเอียดออกแล้วไหนเราอวยพรให้แฟนคลับของเราให้ได้สักนิดนึง
แฟนมี
ครับก็สำหรับแฟนมีตที่ญี่ปุ่นสำหรับนิฮงจินทุกคนนะครับอยากจะก็เป็นครั้งแรกของเราที่ญี่ปุ่นไม่รู้ว่า
ในห้องจริง อืม
มันจะเป็นยังไงก็รู้สึกตื่นเต้นมากเป็น
ใช่ครับ ก็ตื่นเต้น
ภาษาไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ด้วยไม่ใช่ภาษาอังกฤษด้วยก็อยากจะให้แฟนๆชาวญี่ปุ่นทุกคนนะครับโหถ้าพูดภาษาไทยไปเขาจะเข้าใจ
<laughs> ใช่
<laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นซับให้นะ
ขึ้น
สร้างงานอีก
ใครสักคน
ก็ อยากจะให้ทุกคนมาร่วมงานนะครับผมแล้วก็พวกเราจะตั้งใจทำให้เต็มที่ครับผมรอเจอทุกคนนะครับ
<laughs> อ่าฮะ ได้ครับ ครับผม
นอกจาก fan meet แล้วก็ยังมี Summer Sonic
อืมใช่ครับผม
ใช่ครับ Summer Sonic
ก็รู้สึกว่า Summer Sonic จะเป็นหลังจาก fan meet
ใช่ใช่
ของเราครับผมก็อยากบอกว่า
ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรามากๆแล้วกันครับเพราะว่าอย่างเราก็มีไป ถ่ายรายการที่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ไป
อ๋อใช่เราไปมี Buzzing Japan ครับผม
อ๋อโอเค เรามีถ่ายรายการที่ญี่ปุ่นมาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นประเทศอีกหนึ่งประเทศที่เรารู้สึกว่าชอบมากๆแล้วผู้คนก็แบบ
อืม
nice มากๆก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มีโอกาสที่ไปโชว์ในงาน
อืม
Summer Sonic ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
ครับผม
เรามีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะกับสงกรานต์
อืม
ก็ได้มีการเลือกเตรียมเพลงเตรียมโชว์ที่จะทำแล้วก็มีโชว์พิเศษเพลงพิเศษอะไรไว้แล้วครับผมมีการคุยแล้วก็เริ่มลงไปในรายส่วนของรายละเอียดแล้ว
อ่าใช่ ใช่ก็บอกว่าคนที่มาร่วมงานในวันนั้นจะชอบครับ
อืม
เอ้าอย่างนี้เราไปต่างประเทศอะค่ะจะมีแบบเซอร์ไพรส์ร้องเพลง ภาษาบ้านเขาหรือเปล่า
อืม
เออ ครับผม
จะพูด
ครับผม
แปลว่า
แปลว่าอาจจะ
เอ้ย
ครับผม
ก็ชอตโต
ก็มีก็คิดว่าคงจะมีบ้างครับอืม
ก็รอให้แฟนๆติดตาม
ใช่ใช่ใช่
ในมาลองพูดถึงเพลงใหม่กันบ้างดีกว่า
อืมอืม <laughs>
spoil ยังไม่มี ยังไม่มี
อ่า <laughs> ก็เอออตามไปด้วยนะเมื่อกี้
ไม่สิเราก็พูดถึงในอนาคตไง
เออเอออเออ
ในอนาคตในอนาคต
เอออไปอย่างนั้นแหละเอออไปอย่างนั้นแหละ
ในอนาคตยังไงเราก็ต้องมีอยู่แล้ว
คือเราถามเผื่อ
อ๋อเพื่อ
ไปเลย ถามเผื่อ
โอ้ใจหายวาบเมื่อกี้
มามีแผนเพลงใหม่ยังไงบ้าง
ก็จะมี plan ไหม
อ่า
เออจะมีแผนไหมเร็วๆนี้
เร็วๆนี้หรือเปล่า
นะครับก็จริงเรามีเตรียมตัวไว้อยู่
ยังไง
อ่า
แล้วแน่นอนครับว่า ในอนาคตต่อไปเราจะทำเพลงหรือว่าจะทำ ซิงเกิลใหม่ๆออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับใช่
อืม ก็บอกอ่ะบอกนิดหน่อยแล้วกันนะครับว่าซิงเกิลหนึ่งของพวกเราเนี่ยก็ไปได้ไกลระดับหนึ่งแล้ว
อย่างราบรื่น
ครับผม อืมก็ถ่าย MV แล้วครับ
อุ้ยเอางี้เลยเหรอ
อืม ผมคิดว่าหลายคนก็คงรู้นะอืมครับ
<laughs> ก็เป็นสนุกสนุกดีครับ
อืม
อ่า
อืม
อ่ะ
เป็นอะไรใหม่
เป็นยังไงแฟน
ครับ
อันนี้คือ spoil เสร็จแล้ว
แล้วเออติดตามต้องรอติดตามไงให้รอติดตามเหมือนกัน
spoil แล้วครับอันนี้คือพี่ถามมาแค่นี้ผมบอกเท่านี้เลยอะ
ๆ
ครับผม
ว่าอธิบายไปก่อนเลยเหรอ
อ๋อมีคำถามจากทางบ้านมาว่าเพิ่งไปร่วมงาน
ครับผม
fashion week มาเป็นยังไง
อืม
อ๋อครับก็มีผมพีมแล้วก็ไทยไปปารีสแฟชั่นวีค
ไป
อ๋อกำลังจะไปกำลัง
กำลังจะ
กำลังจะไปกำลังจะไปครับผม
จะไป
รอติดตาม
จริงตื่นเต้นก็วันที่รู้ก็ แบบ ไม่คิดว่ามันจะมาได้แบบ ไวขนาดนี้เพราะว่าเพิ่งเดย์มายังไม่ถึง2ปีเลยก็รู้สึกขอบคุณทาง MINT Magazine ที่แบบว่าให้โอกาสให้พาไปแล้วก็ขอบคุณทางแบรนด์ที่
อืม
เดี๋ยวทุกคนก็คงจะรู้ว่าคือแบรนด์อะไรที่ให้โอกาสครับผม
เออ
เอาจริงนะสำหรับผมอะที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวอยู่เลยก็คือเรื่องของภาษาครับผมเพราะว่าเอาจริงก็บอกตรงๆว่าเราสามคนที่ไปเนี่ยภาษาไม่ได้แข็งแรงมากก็เลยรู้สึกว่า คือไปงานแฟชั่นอะผมคิดว่าใช้เรื่องของ แบบ instinct ความแบบ sense หรือว่าแบบความเป็นตัวเองในการแบบ
ใน instinct ความเป็นตัวเอง present
express หรือ present สิ่งที่เราอยากจะพูดออกมาแต่ว่าสิ่งที่อยากจะพูดออกมาให้ดีเนี่ยมันมีกึ่งกลางในเรื่องของภาษาอยู่
อ่าเป็น
ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะต้องทำให้ดีเพื่อที่จะ present ออกมาได้
ครับผม you deserve it bro
Yep thank you.
<laughs>
อ่ะสุดท้ายนี้จะขอแบบลองฝากผลงานของเรารวมถึงลองอวยพรเขาเรียกอะไรนะมีคาถากดบัตรไหมของเราเนี่ยที่ญี่ปุ่นต้องยัง
หากดบัตร
อ๋อ
ไง
อ่า
เอาไปทีละอย่างไหมเรามาฝากผลงานก่อน
อ่ะเอาผลงานก่อน
อ่ะ
ก็มีเร็วๆนี้นะครับเออไม่ก็ต้องบอกว่าขอโทษครับ อัลบั้ม
อืม
แรกของเรานะครับ Because of You I Shine ก็ขอฝากไว้ให้กับทุกคนด้วยตอนนี้มี pre-order มีอะไรต่างๆแล้วครับผม
ใช่ครับผมทาดาเมิร์ช
ครับผมแล้วก็มี Summer Sonic มี fan meet ที่ญี่ปุ่นมี Happy Bus Day แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมี
อืม มีงาน showbiz งาน music fest ต่างๆใช่ครับ
Music Fest ของไทยก็มี Cat T-shirt แล้วก็ Big Pop ด้วยครับผม ฝากทุกงาน
ผมก็ขายเสื้อด้วยครับขายเสื้อ
อ่าฮะ
ผลงานเพลงต่อๆไปครับผมก็ฝาก
ครับ
plan ไกลๆยังไงเราฝากต่อ
แฟนแฟน
ในอีก
เออ
ไม่รู้
ฝากยาว
ครับผมก็ฝากผลงานเพลงในอนาคตด้วยครับ
ครับผม
โอเคต้นฝากกระถางกดบัตร
คาถากดบัตร
มีไหมมีไหม
พี่ฮาร์ดผมรู้ว่าพี่คิดได้
เอาจริงป่ะคาถากดบัตรเหรอ ผมไม่เคยกดบัตรซะด้วยสิแต่ว่า
จริง
ทุกคนพนมมือนะครับ
ๆเออเอาไป
อ่ะพนมมือค่ะ
ว่าตามผม
อืม
การกดบัตร
การกดบัตร
เป็นสิ่ง
เป็นสิ่ง
ที่
ไม่ต้องบิน
ฮะให้สูงอย่างฮะ
ให้สูงอย่างไกลเขา <laughs> ครับผม
ตัวใครตัวมันครับทุกคน
ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ